เมื่อคลิปที่แล้วผมได้ทำเรื่องเกี่ยวกับลมหอบใบทำให้ใบ และดอกร่วงหล่นนั้นนะครับ ได้รับความนิยมจากเพื่อนๆเป็นอย่างมากเลยนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่คอยติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกันนะครับ คลิปนี้เราจะมาว่ากันว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะฮะบางคนก็ไปแก้บางคนก็ไม่ไปแก้ตามที่ผมได้เตือนไปนะครับ แต่ที่แน่ๆเลยนะครับ ต้นทุเรียนของเพื่อนๆเนี่ยนะฮะก็จะทำหน้าที่อีกต่อไปก็คือว่า ธาตุอาหารที่เขาดูดใช้อย่างจำกัดนั้นน่ะนะฮะก็จะแบ่งออกเป็นสองทาง ทางแรกก็คือไปบำรุงสร้างยอดสร้างใบ อีกส่วนหนึ่งก็จะนำมา บำรุงดอกหรือผลอ่อนของเขานั่นเองนะฮะจะเพียงพอหรือไม่จะเป็นยังไง ถ้าไม่เพียงพอนั้นนะครับ นอกจากหลุดร่วงหล่นแล้วนะครับ อาจจะต้องทำให้ยอดกิ่งใบนั้นเราเสียไปอย่างถาวรเลย แล้วบางคน ลูกทุเรียนกำลังที่จะเตรียมที่จะขึ้นสู่ระยะเท่ากับกระป๋องนมนั้นนะครับ ถ้าหากว่าปริมาณธาตุอาหารที่อยู่ตามกิ่งตามใบนั้นนะครับ มีน้อยเนื่องจากว่าใบเขาร่วงไปนะฮะทำให้เขาสูญเสียธาตุอาหารไปด้วยนั่นเองนะครับ สิ่งที่ต้องตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือ ลูกทุเรียนของท่านนั้นนะฮะจะบิดเบี้ยวเสียทรงให้เห็นตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาว่ากันต่อว่าการให้น้ำควรจะให้อย่างไรให้มากเป็นยังไงให้น้อยเสียหายอย่างไรนะครับหรือว่าการเติมปุ๋ยนะครับบางคนเห็นต้นทุเรียนของตัวเองนั้นนะครับ มีสภาพอิดโรยนะฮะเหมือนกับว่าเป็นการขาดปุ๋ยนะฮะก็เติมปุ๋ยลงไปนะฮะมันจะตรงประเด็นหรือไม่นะฮะเขาใช้ปุ๋ยได้หรือไม่ เดี๋ยวเราจะมาว่ากันนอกจากนั้นนะครับก็จะเป็นเรื่องของ การเติมแคลเซียมโบรอนนะฮะหรือจะเป็นอะมิโนโปรตีนเหล่านี้นะครับ พืชต้องการช่วงนี้จริงหรือไม่หรือแคลเซียมโบรอนอะมิโนจะช่วยทุเรียนของท่าน ได้จริงหรือไม่นะครับวันนี้เราจะมาว่ากันนะฮะเพื่อนๆครับ เมื่อลมได้หอบใบต้นทุเรียนของเพื่อนๆไปแล้วนั้นนะครับสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นก็คือ เมื่อกิ่งไหนไม่มีใบนะครับ ก็จะไม่สามารถที่จะดูดธาตุอาหาร จากทางรากที่รากส่งไปขึ้นไปเลี้ยงยังกิ่งนั้นได้ เพราะว่าใบนั้นนะครับมีหน้าที่รับธาตุอาหารที่รากส่งขึ้นไปและรับแสงมาปรุงอาหารจึงได้ส่งย้อนกลับ มาเลี้ยงดอกและลูกอ่อนของเขานั่นเองนะครับ เมื่อไม่มีใบอยู่ที่บริเวณกิ่งนั้น ในขณะที่ดอกและลูกอ่อนของเขารอรับธาตุอาหารอยู่นั้นนะครับ จึงไม่เพียงพอ เมื่อไม่เพียงพอนะฮะก็จะแสดงอาการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกร้านแดงหลุดร่วงนะฮะหรือจะเป็นการบิดเบี้ยวเสียทรงไปนั่นเองนะครับ ต่อมาเราจะมาว่ากันด้วยการให้น้ำโดยเฉพาะบางคนบางท่านนั้นนะครับไม่มีความเข้าใจว่าด้วยเรื่องของการให้น้ำต้นทุเรียนของตัวเองนะฮะเนื่องจากว่าบางทีบางกิ่งเนี่ยนะฮะดอกก็ยังไม่มานะฮะจำเป็นที่จะต้องกักโศกต่อไปหรือ ลดปริมาณน้ำลงนั่นเองนะครับ เพื่อนๆเข้าใจไหมฮะว่า ในขณะที่ข้างบนนั้นนะฮะ ลมได้หอบใบไปแล้ว แล้วก็ใบส่วนที่เหลือนั้นก็ยังซีดกร้านเผลอๆใบไหม้ไหม้ที่ปลายใบหรือขอบใบด้วยนะครับ จึงทำงานได้ด้วยความทุลักทุเล ฉะนั้นเนี่ยนะฮะเพื่อนๆจึงพยายามที่อยากจะให้น้ำให้ถูกต้องเหมาะสม บางคนก็ให้ ยี่สิบ นาทีบ้าง สามสิบ นาทีบ้าง สี่สิบ นาทีบ้าง แล้วแต่ลักษณะดินของแต่ละท่านนะครับ แต่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆไปว่าลักษณะการสังเกตอาการขาดน้ำหรือน้ำมากนั้น ให้เพื่อนๆไปดูต้นทุเรียนของตัวเอง ก็จะพอทราบนะฮะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ถ้าหากว่าเราให้น้ำน้อยนั้นน่ะนะฮะ ใบก็ยังคงซูบซีดใบตกอยู่นะครับ ให้เราเห็น สองประเด็นต่อมาเรามาดูที่ขั้วของดอกหรือผลอ่อนนะฮะ ถ้าหากว่าเขามีสภาพผิวขั้วนะฮะที่ซูบเหี่ยวกร้านแดง อย่างนี้นะฮะ แปลว่าน้ำน้อยแน่ๆ ลักษณะแบบนี้ก็อาจจะต้องทำให้ดอกและลูกอ่อนนั้น หลุดร่วงได้ง่ายมาก ความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นจากการให้น้ำน้อยน้ำไม่พอนั้นน่ะมีมากกว่าการให้น้ำมากซะด้วยซ้ำไป เรามาดูการให้น้ำมากบ้างนะครับ จะเป็นยังไง การให้น้ำมากนั้นนะครับ สิ่งที่เราจะพอสังเกตได้ก็คือขั้วจะมีลักษณะ อวบอิ่มนะฮะ มีสีเขียวแผ่กลางนะครับ อย่างนี้เพื่อนๆเข้าใจดีอยู่แล้ว และก็เป็นสาเหตุในการ ที่จะหลุดร่วงได้เช่นกันนะครับ ประเด็นต่อมาในการให้น้ำมากนั้นนะครับ ในขณะที่ยอดกิ่งใบเขาไม่มีใบเพราะโดนลมหอบไปแล้วนั้นนะครับ ก็จะไปกระตุ้นการสร้างยอดใบใหม่ออกมาที่บริเวณปลายกิ่งนะฮะที่ไม่มีใบให้เราเห็น คราวนี้นั้นต้นทุเรียนของเพื่อนๆนั้นนะฮะก็จะบริหารจัดการเรื่องธาตุอาหารไปเป็นสองทางแน่ๆเลย ส่วนหนึ่งจะต้องนำธาตุอาหาร นะครับที่มีอยู่อย่างจำกัดนั้นนะครับไปเลี้ยงสร้างยอดสร้างใบของเขานะฮะเพื่อการคงอยู่นั่นเองคือเขาไม่อยากจะตายนะฮะเพื่อนๆครับต่อมาธาตุอาหารเหลืออยู่เท่าไหร่นั้นนะครับ เมื่อผ่านกระบวนการปรุงอาหารแล้วเนี่ยนะฮะค่อยส่งกลับมาเลี้ยงดอกหรือผลอ่อนของต้นทุเรียนของเพื่อนๆนั่นเองนะครับฉะนั้นลักษณะการให้น้ำน้อยน้ำมากเมื่อเพื่อนๆสามารถที่จะสังเกตได้นะฮะเพื่อนๆก็จะสามารถปรับแก้ได้มากไปก็ลดลงนะฮะหรือว่าให้น้อยไปก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ หลังจากมีการให้น้ำแล้วเราก็ค่อยไปดูอีกทีหนึ่งว่าทุเรียนของเพื่อนๆนั้นมีสภาพดีขึ้นหรือไม่นะครับเพราะน้ำนั้นนะครับมีประโยชน์ก็คือหนึ่งไปสร้างความชุ่มชื่นนะครับให้มันเกิดขึ้น ตามเซลล์ของเขานะฮะไม่ว่าจะเป็นกิ่งไม่ว่าจะเป็นใบเป็นเปลือกนะฮะหรือว่าจะเป็นผลอ่อนนะฮะจะต้องมีน้ำเป็นองค์ประกอบในระดับเนื้อเยื่อของเขานะครับนี่คือประโยชน์ข้อที่หนึ่งนะครับ ประโยชน์ข้อที่สองของการให้น้ำนะครับน้ำก็จะเป็นตัวพาธาตุอาหารที่อยู่ในดินเนี่ยนะครับให้ซึมเข้าไปหารากและรากสามารถขนขึ้นไปทางด้านบนได้เป็นปริมาณเยอะนะครับถ้าเป็นอย่างนี้ได้แล้วเนี่ยนะครับ โอกาสที่ทุเรียนของเพื่อนๆนั้นนะครับจะพบกับระดับความสมบูรณ์นั้นเป็นไปได้สูงนะฮะจากตรงนี้นะครับแต่ว่ามันจะมีข้อแม้อยู่ว่าถ้าหากว่าเพื่อนๆในช่วงนี้แหละนะครับต้นเดือนกุมภาพันธ์มาแล้วมวลอากาศเย็นและก็ลมแรงนะครับก็ยังคงอยู่ประกอบกับว่าสายๆหน่อยนั้นนะครับ ก็มีแดดร้อนนะครับแผดเผานะองค์ประกอบสามตัวนี้นะฮะส่งผลต่อทุเรียนแน่นอนนะครับถ้าหากว่าเพื่อนให้น้ำเป็นปกติแล้วนะฮะถูกต้องเลยอาจจะเป็นสี่สิบนาทีวันเว้นวันอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อนๆฮะแล้วก็ใบไม่มีการแสดงการซูบเหี่ยวให้เพื่อนๆได้เห็น ถูกละนะฮะแต่ว่าเพื่อนๆลืมเช็คค่าความเป็นกรดของดินคราวนี้นะครับเรามาดูกันว่าถ้าหากว่าดินในสวนของเพื่อนๆท่านไหน เป็นกรดอยู่ โดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ อะไรมันจะเกิดขึ้นก็คืออย่างนี้ฮะ ความเป็นกรดนั้นนะฮะในดินก็จะอนุญาตให้ ขึ้นไปข้างบนได้เฉพาะน้ำเท่านั้นนะครับส่วนธาตุอาหารที่อยู่ในดินทั้งหมดนะฮะสิบสี่ตัวนั้นจะถูกกักกันไม่ให้ขึ้นกว่าครึ่งเลยถ้าขึ้นได้ก็ไม่เกินสามตัวสี่ตัวห้าตัวอยู่ประมาณนี้ ฉะนั้นการที่ข้างบนนั้นนะฮะจะมีสภาพ เขียวคล้ำดำมันใสนะครับลืมได้เลยนะฮะไม่มีทางเป็นไปได้นะครับเพราะว่าใครๆก็เข้าใจนะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ดินมีความเป็นกรดนั้นเนี่ยนะครับ ก็จะส่งผลทำให้ดินเนี่ยนะฮะบล็อกธาตุอาหารเอาไว้และไม่ให้ธาตุอาหารขึ้นไปครบนั่นเองนะครับฉะนั้น เพื่อนๆจงพึงระวังดีๆนะครับทำความเข้าใจด้วยนะครับเพื่อนๆครับ คราวนี้ถ้าสมมุติว่าดินของเพื่อนๆเนี่ยเป็นกรดโดยที่เราไม่ทันรู้ตัวเนี่ยนะครับ ธาตุอาหารจากทางดินไม่ขึ้นใช่ไหม นะฮะ แต่สิ่งที่ขึ้นไปได้นั้นก็คือน้ำเพื่อนๆสังเกตได้เลยนะครับถ้าหากว่า น้ำขึ้นเป็นปริมาณที่มากเนี่ยนะฮะจะส่งผลทำให้ต้นทุเรียนของเพื่อนๆนั้นนะครับ ได้มีการดูดใช้ธาตุอาหารตัวหนึ่งได้อย่างสะดวกก็คือไนโตรเจนนั่นเองนะครับไนโตรเจนก็จะไปเสริมสร้างการเดินยอดเดินใบซะเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ยังได้รับอิทธิพลจากความเย็นก็คือเช้าๆตรู่จะมีน้ำหมอกน้ำค้างซึ่งก็มีไนโตรเจนสูงเช่นกันนะครับ อันนี้ก็จะทำให้การเดินยอดเดินใบนั้นนะครับเป็นไปได้อย่างสะดวกขึ้น นะฮะเมื่อสะดวกขึ้นแล้วเนี่ยนะฮะเขาก็ลืม ความหงุดหงิดและเขาก็ลืมความเฉาแล้วนะฮะเขาก็จะสลัดดอกและลูกอ่อนหรือลูกไหนที่ใหญ่แล้วนะครับ ก็จะทำให้บิดเบี้ยวเสียทรงนะฮะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นั่นเองนะครับต่อมาเพื่อนๆหลายๆคนนะครับก็ได้ฉีดพ่นแคลเซียมโบรอนเนื่องจากว่า ได้รับอิทธิพลนะฮะจากสื่อมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับว่าช่วงนี้นะครับเราควรที่จะต้องฉีดพ่นแคลเซียมโบรอนเพื่อไปทำให้ขั้วเหนียวไม่หลุดไม่ร่วงจึงทำให้เพื่อนๆในหลายๆคนหลายๆส่วนเลยนะครับตอนนี้ก็จะต้องผสมแคลเซียมโบรอนขึ้นไปทุกรอบร่วมกับยาฆ่าแมลงต่างๆนานานะฮะขึ้นไป แต่เพื่อนๆลืมไปข้อหนึ่งหรือเปล่านะฮะว่า ถ้าแคลเซียมโบรอนเนี่ยนะครับ เราฉีดพ่นขึ้นไปบ่อยเกินไปถี่เกินไปมากเกินไปนั้นนะครับสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นตามมาก็คือ คราบของแคลเซียมนั้นนะครับ ก็จะไปเคลือบอยู่บริเวณผิวใบ ต้นทุเรียนของเพื่อนๆนี่แหละจึงเป็นที่มาว่าถ้าอะไรที่มันมากเกินไปนั้นมันจะเป็นพิษก็คือจะปิดกั้นหรือกีดกัน ไม่ให้ธาตุอาหารตัวอื่นขึ้นไปยกตัวอย่างเช่นถ้าแคลเซียมมากเกินไปนั้นนะครับ สิ่งที่ต้องขาดแน่ๆคือโพแทสเซียมและแมกนีเซียมไม่ขึ้นนะครับ เห็นไหมฮะ ฉะนั้น การใช้แคลเซียมโบรอนนั้นนะครับจะต้องไปศึกษาดีๆนะครับ สำหรับผมแล้วผมก็อยากจะฝากไปว่าเออเดือนหนึ่งเราก็ฉีดพ่นสักประมาณ หนึ่งถึงสอง รอบก็น่าจะโอเคนะครับ แต่ต้อง ดูปัจจัยด้านอื่นด้วยนะครับเพื่อนๆ ต่อมาในกลุ่มอะมิโนล่ะนะฮะเพื่อนๆหลายคนก็ช่วงนี้นะฮะเห็นใบเขามีลักษณะซูบซีดใบไหม้ใบเหลือน้อยนะฮะก็พยายามที่จะฉีดพ่นอะมิโนนะฮะ ผมอยากจะบอกเพื่อนๆอย่างนี้ก่อนนะครับอะมิโนโปรตีนหรือจะเป็นแคลเซียมโบรอนนั้นไม่ใช่ธาตุอาหารหลักนะครับ แต่สิ่งที่พืชต้องการในยามนี้นั้นคือธาตุอาหารหลัก เพราะว่าธาตุอาหารหลักนั้นนะครับจะมีส่วนในการ บำรุงฟื้นฟู ส่วนต่างๆของพืชนอกจากนั้นแล้วนี่ฮะรองลงมาค่อยเป็นกลุ่มธาตุอาหารรองและธาตุอาหารเสริมนั่นเองนะครับ จริงๆแล้วอะมิโนโปรตีนนี้นะครับ ถ้าหากว่าต้นทุเรียนของเพื่อนๆนั้นนะฮะได้รับธาตุอาหารอย่างสะดวกทั้งทางดินทางใบมีการให้ปุ๋ยตรงตามความต้องการในแต่ละช่วงนั้นนะครับเขาสามารถที่จะสร้างอะมิโนด้วยตัวของเขาเองนะครับและกระตุ้นการยืดการแผ่การขยายด้วยตัวเขาเองที่เรียกว่าจิบเบอเรลลินไซโตไคนินและออกซินเหล่านี้แหละนะครับ สรุปง่ายๆนั้นนะครับอะมิโนโปรตีนเหล่านี้นะฮะพืชจะสามารถสร้างเองได้แต่ต้องสร้างจาก ธาตุอาหารหลัก ที่เขามีอย่างครบถ้วนนั่นเองนะครับเขาถึงจะสามารถ สร้างด้วยตัวของเขาเองได้ ถ้าเพื่อนๆเข้าใจตรงนี้แล้วเนี่ยนะฮะสิ่งที่ต้องตามมาก็คือว่าอะไรควรฉีดพ่นอะไรควรซื้อหามาเนี่ยนะฮะก็จะทำให้เพื่อนๆนะครับ ได้สบายกระเป๋ามากยิ่งขึ้นและพืช ก็ยังคงแสดงความสมบูรณ์ให้เห็นอยู่นะครับ เอาละนะครับเพื่อนๆครับเรามาว่ากันว่าแล้วกระบวนการแก้ไขบำรุงที่จะสามารถช่วยต้นทุเรียนของเพื่อนๆนั้นนะครับ ให้ฟื้นฟูกลับมาสมบูรณ์อย่างรวดเร็วนั้นนะฮะจะแก้ตรงไหนให้มันตรงจุดและถูกจุดที่สุดนะฮะเพื่อนๆฟังผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใคร ที่ยังไม่ได้ไปวัดค่าความเป็นกรดของดินนะครับ รีบไปวัดค่าความเป็นกรดของดินซะนะครับหรือ ใครยังไม่ได้ทำการ ล้างสารแพคโคนะครับออกให้รีบทำการโดยด่วนเลยนะครับถ้าหากว่าสองเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นพร้อมกันนะฮะแพคโคก็ไม่ได้ล้างนะครับค่า พี เอช ก็ไม่ได้ล้างนะฮะไม่ได้สนใจเลยนะฮะใส่แต่ปุ๋ยนะครับถ้าเรามาใส่ปุ๋ยล่ะนะครับ อะไรจะเกิดขึ้นถ้าดินเป็นกรดเอาปุ๋ยซึ่งมีคุณสมบัติเป็นกรดอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ ก็จะไปเพิ่มค่าของความเป็นกรดให้กับดิน ทำให้ดินของเพื่อนๆมีกรดรุนแรงสูงขึ้นนะครับรากก็พังใบก็ร่วงนะครับดอกก็ร่วงนะฮะ หนามก่อแดงรูปทรงบิดเบี้ยวอย่างนี้เห็นไหมฮะฉะนั้น รีบไปตรวจวัดค่าความเป็นกรดของตัวเองซะนะครับว่าตอนนี้ระดับค่าของความเป็นกรดอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ เราอยากให้เขาอยู่ที่ระดับ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า ช่วงนี้อย่างนี้ปลอดภัยนะครับถ้าหากว่าท่านให้น้ำปกติเขาก็จะมีลักษณะการดูดใช้ธาตุอาหารจากทางดินขึ้นไปเสริมข้างบนได้ด้วยนะครับและน้ำก็จะขึ้นไปได้อย่างสะดวกด้วยนะครับความเสียหายก็จะไม่ค่อยเกิดสักเท่าไหร่นะฮะ ธาตุอาหารที่อยู่ในดินประกอบไปด้วย ธาตุอาหารหลักบางตัวนะฮะธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม สิบสี่ ตัวอย่างที่ผมได้เรียนไปเมื่อกี้นะฮะ ขึ้นไปได้อย่างสะดวกนั่นเองนะฮะเพื่อนๆเมื่อเรารู้แล้วนะฮะเราไปวัดแล้วเรารู้แล้วนะฮะว่าดินของเราเป็นกรดนั้นให้รีบแก้ความเป็นกรดทางดินนั้นนะครับโดยด่วนเลยนะครับ บางคนแล้วแต่นะฮะทุกๆวันนี้นะครับมีหลากหลายความรู้มากนะครับมีหลากหลายศาสตร์ที่ให้เพื่อนๆนำไปใช้แต่ต้องรีบทำนะฮะส่วนทางเรานั้นนะฮะ ค่อนข้างที่จะมั่นใจครับว่า กระบวนการในการปรับล้างค่า พี เอช ของดินหรือว่าค่าความเป็นกรดของดินรวมไปถึงกระตุ้นให้ดินคายธาตุอาหารออกมาในรูปแบบของของเหลวแล้วก็ ให้ซึมเข้าไปหารากนั่นก็คือรากสามารถดูดซับธาตุอาหารทั้งหมดที่มีในดินเนี่ยนะฮะ ขึ้นไปได้เพียงแค่ชั่วข้ามคืนเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆก็ยังไม่ต้องเชื่อนะครับ วิธีการที่เราใช้ก็คือใช้ซุปเปอร์เคลียร์สองขวดครึ่งต่อน้ำ หนึ่งพัน ลิตรหรือว่า ห้าร้อย ซีซีต่อน้ำ สองร้อย ลิตรนะครับ ฉีดพ่นดินภายใต้บริเวณทรงพุ่มให้ทั่วให้เปียกชื้นนะครับในทุกๆต้นทำอย่างนี้ถ้าหากว่าคนไหนนะครับมีค่าของความเป็นกรดต่ำนะฮะอย่างเช่นสี่อย่างนี้นะฮะผมจะให้ล้างอยู่สองรอบโดยภายในห้าวันนะฮะทำวันนี้อีกห้าวันทำอีกครั้งหนึ่งก็เสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็จะมาว่ากันในเรื่องของการเสริมปุ๋ยนะครับตัวไหนบ้างที่มีระดับความจำเป็นในการให้ดอกให้ลูกอ่อนเขาได้นำไปใช้นะฮะผมก็จะแนะนำเพื่อนๆไปแบบนี้นะฮะวิธีการนี้นะฮะเพื่อนๆสามารถดูได้ด้วยตัวเองนะครับไม่ต้องไปฟังใครนะฮะว่าตัวผลิตภัณฑ์นั้นมันจะดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ต้นทุเรียนต่างหากนะที่จะเป็นตัวบอกให้เพื่อนๆว่าในสิ่งที่เราทำอะไรลงไปนั้นนะนะฮะ มันถูกต้องหรือไม่แก้ไขปัญหาตรงจุดหรือไม่นั่นเองนะครับ ประเด็นต่อมานะครับ ในขณะที่ใบของเพื่อนๆนั้นซูบซีดห่อเหี่ยวใบไหม้นะครับทิ้งใบไปในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับ สิ่งที่เขากำลังต้องการก็คือเขา มีสภาพอิดโรยมากนะฮะเขาต้องการธาตุอาหารให้ครบทุกตัวแหละนะครับ อย่าลืมนะฮะเพื่อนๆว่าใบนั้นนะฮะก็เป็นช่องทางในการดูดกินธาตุอาหารได้อีกทางหนึ่งนอกจากทางดินนะครับทางรากนะฮะ ฉะนั้นเนี่ย ช่วงนี้เพื่อนๆใช้อะไรพ่นขึ้นไปนะฮะต้องตอบตัวเองได้นะครับว่า ใช่ธาตุอาหารหลักหรือไม่นะฮะหรือจะเป็นเฉพาะในกลุ่ม ธาตุอาหารรองหรือสารกระตุ้นกลไกพืชนะฮะ เอาเป็นว่าผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆศึกษาให้ดีแล้วก็มาเน้นในเรื่องของการให้ปุ๋ยที่เป็นกลุ่มธาตุอาหารหลักนะฮะเพื่อนๆจะได้ประโยชน์มากและก็จะตรงตามความต้องการของเขาด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนทางเราช่วงนี้ถ้าหากว่าลูกยังขยายใหญ่ไม่เท่ากระป๋องนมนั้นนะครับเราให้ใช้เพียงแค่ไข่มองหนึ่งขีด และก็เสบียงพลัดสามขีดต่อน้ำสองร้อยลิตรนอกนั้นเพื่อนๆสามารถที่จะเติมยาป้องกันแมลงศัตรูพืชขึ้นไปได้ด้วยเพียงให้ทำเพียงเท่านี้เท่านั้นเองนะครับแล้วดีหรือไม่ดีนั้นนะครับหลังจากผ่านไปสักวันสองวันเพื่อนๆกลับไปดูต้นทุเรียนของตัวเองใหม่อีกทีนะฮะแล้วค่อยมาสรุปกันว่า เราให้ไปเนี่ย มันตรงตามความต้องการ ของต้นทุเรียนจริงหรือไม่นะครับ และนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราได้มีการไปช่วยเหลือพี่น้องอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะครับแก้ตามที่ผมพูดกับเพื่อนๆทั้งหมดเลยนะครับให้ทำอยู่แค่นี้เองนะครับล้างดินปรับค่าความเป็นกรดของดินแล้วก็เติมธาตุอาหารขึ้นสู่ทางใบ นะฮะและหลังจากนั้นพอล้างดินเสร็จประมาณสามวันนะครับผมก็แนะนำให้ เติมธาตุอาหารหลักนะฮะลงไปอันนี้พี่น้องไปหาซื้อเองผมจะบอกเท่านั้นเองนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าต้นไหนนะฮะที่มีสภาพโทรมซอมซ่อใบแทบจะไม่เหลือใบซีดใบกร้าน ใบร่วงใบหล่นนั้นนะครับเห็นไหมเพื่อนๆตอนนี้เขาได้มีการสร้างยอดสร้างใบใหม่ขึ้นมาทำงานแทนใบที่หลุดร่วงลงไป นะครับ ขึ้นมาปรุงอาหารด้วยแสงและส่งกลับมาเลี้ยงดอกเขาเหมือนเดิมไม่เห็นร่วงเลยนะครับเนี่ยฮะมีการยืดแผ่ขยายอย่างมีน้ำมีนวลนะครับเหมือนกับที่ไม่เคยป่วยเลยนะครับ ดอกก็ไม่ร่วงนะฮะลูกก็มีผลที่สวยงาม นั่นแปลว่าอะไรนะฮะนั่นก็แปลว่าทั้งดอกทั้งผลและใบนั้นนะครับ เขาได้รับธาตุอาหารอย่าง ถูกต้องเหมาะสมนั่นเองนะฮะเพื่อนๆครับ โดยที่ส่วนนี้นั้นนะฮะอะมิโนโปรตีนแคลเซียมโบรอนผมไม่ได้ให้ฉีดเลย นะฮะนานๆทีนะฮะผมจะให้ คุณลุงท่านนี้นะครับได้มีการผสมขึ้นไปนะฮะ จากภาพประกอบตัวอย่างนี้นะครับคงพอที่จะทำให้เพื่อนๆได้พินิจพิเคราะห์พิจารณา ให้ดีๆนะครับว่า เราจะสามารถช่วยต้นทุเรียนของเราในยามยากเจอปัญหาอุปสรรคทั้งความเย็นความร้อนนะฮะลมแรง ให้ผ่านพ้นไปได้ยังไงนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงยุคข้าวยากหมากแพงด้วยนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆท่านไหนนะครับอยากจะ โทรมาปรึกษานะฮะได้เลยนะครับตามรายละเอียดที่เราได้ขึ้นให้หรือว่าจะเป็นช่องทางของคอมเมนต์มาก็ได้นะครับ ปรึกษาฟรีนะครับ แต่ถ้าหากว่าผมผ่านไปอยู่ในสวนละแวกที่อยู่ใกล้ๆที่ผมไปนั้นนะครับ ผมยินดีเข้าไปดูแลให้ฟรีนะครับ ไปให้คำแนะนำฟรีนะครับ เอาละนะครับ คลิปนี้ก็คงพอที่จะทำให้เพื่อนๆนะครับ ได้รับข้อมูลนะครับ หรือความรู้แนวทางบ้างนะฮะเพื่อไปช่วยต้นทุเรียนของตัวเองนั้นนะครับ ได้ฟื้นกลับมาสู่สุขภาพสมบูรณ์โดยไวนะฮะชื่นชมชื่นชอบก็อย่าลืมนะเพื่อนๆครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใส่กระดิ่งนะฮะเพื่อที่ท่านจะได้ไม่ได้พลาดว่าคลิปหน้าผมจะได้นำเสนอเรื่องอะไรนะฮะให้เพื่อนๆได้นำไปต่อยอดไปต่อนะฮะเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะฮะขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ คลิปนี้คงจะต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะฮะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะฮะเพื่อนๆครับสวัสดีครับ